เริ่มมืดแล้วนะครับผม มืดมาแล้วครับ ก็คงกราบสวัสดีครับผม คู่นี้เป็นรอบตัดบนนะครับผม ระหว่างน้องทีม ทีมน้องทีมนะครับผม กับทีมกันทะลัก น้องทีมก็มี อาจารย์หอยหาดนะครับผมเป็นมือขึ้น น้องทีมเป็นมือตี ทีมน้องทีมนะครับเป็นมือตี อาจารย์หอยขึ้นมาปิด หลุดนะครับผมยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมกันทะลัก หลุดไปอีกนะครับผม
อาก็สอบไปปรุงอาหาร เรื่องอยู่ในหม้อ เจ้าว่าเจ้าเฝ้าไว้ตก
เขาเปลี่ยนแหม
บ่บอกเว้ย
เขาต้องมีเปลี่ยนมั้ง ก็มีซื้อกับเปลี่ยนแหม
เปตองโอเพ่นนะครับมินิอยู่ที่หาดกูดเดือนะครับผม จังหวัดอุบลนะครับผม
โอ้ยหาเงินใช้แต่ตอนก็ยากแล้ว
ไปกัน ระหว่างทีมน้องทีมนะครับกับทีมกันทะลัก
โอ้ยยังตีเราสามเสืออยู่
ตามอยู่ลุง เป้าขึ้นไปสามอีหลี
ตามอีหลี
สมพรปาก เออ สามสอง
เสียแต้มเดียวเลยละ
สอง
สองสอง
สองยังเสียสอง
ตีเลยครับตีเลยเดียวสอง
สองมันได้แล้วนะ
เดียวสามเดียวสามเนี่ยขอดู
เอ้ย
ตามกูตัวเก่า
ได้เท่าไหร่
เอ้าว่ามันเหลือสอง
ยังหลุมผม
อันนี้ร่างแรกกันหมดเลย
ร่างแรกแต่ว่าแต่แต้มต่อหนึ่ง
โอ้มีแต้มต่ออีกเป็น3เนาะ
อาวุโส
เป็น3-0นะครับผมทีมกันทะลักเป็นฝ่ายนำนะครับผม นี่นะ
โน่นครับพี่เพชร
บอไล่เดียวกันนี่
มันไม่ได้
ผมมีได้ผมมีได้
มันดำเหมือนกันเสือ
น้องทีมครับน้องทีมขยับไปนะโอเคครับ
มันต้องหันเข้ากับพ่อ
ทีมน้องทีมนะครับก็ส่งอาจารย์หอยขึ้นไปสู้ ยังไม่เปลี่ยนนะครับหลุด สู้อีกหนึ่งลูกลูกที่สอง น่าจะเปลี่ยนได้นั่นเดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> อาจารย์หอยรีบนะครับรีบไปกินต้มอึ่ง <laughs>
ว้าวเว้ย
อาจารย์หอยขึ้นรีบไปกินต้มอึ่งนะครับ
คนเว้ย
อาจารย์หอยขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม รับไป1แต้มในสนาม อ้าว ทีมกันทะลักก็แท็กของตัวเองขึ้นไป
โอ้เขาตีออกจากของง่ายกว่า
<laughs> 2แต้มนะครับผม
ใส่เกิดมันใส่เกิดกูเห่าอีกเว้ย
อ้ำเอ้ยน้องทีมเว้าถือทางเปิด
เขาให้ยัง
อ้าว
เอาไปอย่าเขาไปเลย
เข้าบ้านนี้บ่อน <laughs> ป้าอ้นครับป้าอ้น
ยากไปเฮ้ยปลาอะไรกิน
ทีมน้องทีมขึ้นไปเปลี่ยนนะครับโดยอาจารย์หอย
ว่าจะไม่ก็มาเถือกไง
ทีมกันทะลัก
การทำนี้ได้เขามือได้
ตีนะครับผม ตั้ม ติดนะครับผมรับไป2แต้ม ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่1แต้มให้กับทีมกันทะลัก ติดด้วยรับไป2แต้มในสนาม น้องก๊อฟก็ คงต้องขึ้นแล้วครับลูกแบบนี้นะครับผมเสีย2แต้มอยู่ โอ้2แต้มนะครับผม ทีมน้องทีมได้2นะครับผมสกอร์เป็น2-3
มันมีไล่อยู่ เป็นยังไงอยู่ที่กับว่าไล่ไล่ ห่วยเว้ย
ลายเกี่ยวเติมได้ล่ะ
น้องทีมได้แต้มนะครับผม ก็ส่งอาจารย์หอยขึ้นมาคุมโซน คุมห่างนะครับผม หรือว่าคุมห่าง กันทะลักก็ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผมโดยป๋าอ้นนะครับอ้นจอมเวียง ของทีมก็ส่งอาจารย์หอยขึ้นมาสู้ถึงลูก หลุดแล้วครับผมยังไม่เปลี่ยน ขึ้นมาสู้ถึงลูก เปลี่ยนไหม เปลี่ยนนะครับผมขึ้นมาเปลี่ยนลูกสุดท้ายนะครับผม
หนึ่งลูก เริ่มเครื่องเกียวสองครับ สวย เกียวสอง
ติดรับ3นะครับ ลูกนี้นะครับผม น้องทีมก็มีเถียงอยู่นะครับผม ขึ้นมาเปลี่ยน
เอาอีเลยหอยเลยปะนะ
กันทะลักก็จะตีเพื่อรับ3ตลอด ตั้มติดไป
เฮ้ย
รับไป4
รีให้เรา
โอ้โหโอ้โห
เอาเปลี่ยนมีมือหลังอยู่หรอ
เปลี่ยนไหมครับ
ฮะ
เปลี่ยน มันเปลี่ยนก็เปลี่ยนหรอล่ะ
เพราะว่าเขาไม่มาดูก็บอกว่าเปลี่ยนเลย
โอ้ย ลูกเครื่องทีม
เฮ้ยเปลี่ยนอีก
ลูกเครื่อง
เดี๋ยวถอยมา
เอาโอเควัดเนาะ โอ้ย
ไม่ต้องดอกไฟรีไปดีแล้ว
มันก็เกือบเสื้อเขาเนาะ
ไปเสียผู้ต่อสู้บ่ได้ได้ลักษณะนี้ <laughs> อาจารย์หอยแล้วแน่นอนเนี่ยนะ <laughs> ผมมาเบิ่งเนาะอาจารย์หอยเนาะ
เดี๋ยวเราปรุงอาหารพุ่น โต๊ะนี่แม่
เอ้ย
แบกถอยหลังแทนทีม
มันจะบ่คือว่ามันใส่เจ้าของเลยวะ
ไปหันปั๊บแค่สองมาดิ ทีมเพื่อนก็ตามมึง
ทีมน้องทีมขึ้นมาเปลี่ยน กันทะลักก็จะทำการตีตึ้มเอ้าติดอีก
ที่เราซีต้องหาโอ้ตายกู
คงไม่ตีหรอก
บอกความยืนอีกละ
ปะ
สนามนะ
ปะอ้นไม่กล้าตีหรอกแบบนี้
ที่เราหาลุง
ขวาสายมือ
ตรงกลางครับตรงๆนี่
เออแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยไม่ตีว่าสันได้เท่าไหร่ได้2หรือได้3นะ
จ่ายไม่ตอนนี้
ป๋าอ้นจอมเวียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครได้ละบานนี่
ลูกนี้บ่ได้แน่นอนแม่นละแต้มเดียวกว่านี้
หนึ่งเนาะ
ได้หนึ่ง
เออมึงเอา
หนึ่งก็หนึ่ง
หนึ่งนะครับผม สกอร์เป็น4-2ทีมกันทะลักได้แต้มนะครับผม
เข้าใจละ4-2
4-2ครับผม กันทะลักได้แต้มนะครับผม
เอาคอยเอาแล้วที่นี่
โอ้โหลูกนี้ถือว่าอยู่ในโซนนะครับผม คุมหลังหน่อยก็ถือว่าอยู่ในโซน ทีมน้องทีมนะครับผมก็ส่งอาจารย์หอยขึ้นไปสู้ โอ้ยสวยงามพระรามเก้าครับลูกนี้ครับผม น้องกอบก็จะทำการตีเพื่อรับหนึ่งตั้มเฮ้ย จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ตั้มโอ้โห รับไป2แต้มนะครับผม ป๋าโอนครับผม ป๋าโอนนี่เป็นพระเอกเลยมานี่ เปลี่ยนตอนผ่านเปลี่ยนตอนผ่าน
อาหารลูกบอลลงโอ้จ้ะ
อ้าวหลุด ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม
มันจบเรื่องเอง
เราจะขอไปปรุงอาหาร
ว้าวก็โดนเจ้า
ป่าไปต้มเอื้องอยู่
มันจะมีใช้อยู่จะเสีย
เปลี่ยนไหมครับผม เปลี่ยน ที่น้องทีมนะครับผมขึ้นไปเปลี่ยนนะครับผม กันทลาก็ส่งปลาอุ่นขึ้นไปสู้ เปลี่ยนตอนผ่าน ยังเสียอยู่1แต้ม ขึ้นไปสู้หนึ่งลูกโอ้ยป๋าอ้นนี่กำลังดีซะเหลือเกิน โอ้โหยังไม่เปลี่ยนนะครับยังเสียอยู่1แต้มให้กับทีม ก็ให้น้องทีมนี่นะครับน้องทีมเก็บไป2แต้มนะครับผม จะเก็บแต้มที่3แต้มนะครับผม สกอร์เป็น5-4น้องทีมได้แต้มนะครับผม
อยากน้องบอกล้อตรงนี้ล้อตรงนี้ เอาลงตรงนี้ละ
เหมือน
แน่คุณนึกว่าปุ๋ยคุณนึกว่าผมได้ยังหันน่ะ ลูกน้องหนีหนีเนาะ
ตามลูก
ตามหาออกกันเนี่ย ตาม
ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่1แต้มให้กับทีม ให้น้องทีมอยู่นะครับเอ้า ผิดไป1ลูกนะครับผมตั้ม ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังเสียอยู่1แต้มให้กับทีม น้องทีมอยู่นะครับผม ป๋าอ้นจอมเวียงก็จะขึ้นมาสู้หนึ่งลูก อ้าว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  ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เออ รับไป4แต้มหมดเลย4หรือ5
ลอยเด้อลอยเด้อ แบบแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว1แต้ม
กูบอกเลยให้ลงนี่ได้บัดละ ก็มองนี่เว้ย
<laughs>
เออ เอาเกียงมาเลยนะ
อะไรวะ ทีมกระทักได้แล้วครับ1แต้มในสนาม จะขึ้นมาเก็บแต้มที่2หลุดนะครับผม
ตี2 เมตรรับ
เล่าลูกเรียนอยู่
2แต้มนะครับผม แต้มที่3คงไม่มีปัญหา อ้าวได้3นะครับผม สกอร์ได้3สกอร์เป็น8-3-4นะครับผม
เออยังลูกที่สาม
เดี๋ยว
โอ้ต้องมีอาที
ยาวท่าน
เดี๋ยวมันกบเลย
<laughs> ขนาดมันงอ
จ้าไปวัดไปแล้วครับกรรมการลูกแล้วครับ
โอ้ไม่วัดบ่นะ
ข้างกันนี่
ไปแล้วมั้ง
ครับเนี่ย
กลับตัวเราแพ้ดูบ่ลง
ไม่ใช่ไปแล้วลูกกันเด้อ แต่ต้องลงนี้ให้ได้
นี่ดีเสือกฟัง
มามามาตรงมือจ้ามันคนหลายอยู่
เนี่ยตรง
ไม่ว่าบอกว่าบอกว่ามันเป็นอยู่แบบนี้ ไม่ใหญ่วางครับเด็กก็ไม่ใหญ่
ก๊อป น้องก๊อป น้องก๊อป อิหยังกันน้อทีมนั่นน่ะบัด เออ
ไม่ได้
เอ้ย
บอกนี่มาตรฐาน
งาน ต้องเสื้อน้องทีมแน่นั่น ทีมกันตลาดนะครับก็ส่งปลาอุ่นขึ้นไปสู้หนึ่งลูก เออก็ถือว่าอยู่ในโซนนะครับผม
ไปเกาะที่8
แมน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 48เอ้ย ผิดไปหนึ่งลูกนะครับผม จะซ้ำอีกลูกอ้าว ต้องโดนนะครับลูกนี้ถ้าไม่โดนเกมเลยนะครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนามนะครับผมเข้าก่อน ปาอุ่นครับผม จะบังครับ เป็นมัวๆอยู่บาทนี้จะเป็นยังตัวเป็นยัง ปล่อยบวกแน่นอน <laughs> น้องทีมนะครับก็ส่งอาจารย์หอยขึ้นไปสู้ อยู่ในโซนอยู่ในโซน
บอกว่าดีกว่า
อาจารย์หอยว่าอยู่ในโซนนะ ยาน้องทีมบริตีนะ ตั้ม ผิดไปนะครับผม ก็จะซ้ำไปหนึ่งลูก ตั้มอ้าวช็อตตัวเองอีก โอ้โหกันทะลักก็ขึ้นไปเปลี่ยน ทีมจะกล้าตีไหมเนี่ย ตีเว้ยอ้าวเป้าบินเสียเท่าไหร่ กันทะลักเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือหนึ่งลูก
ไม่มีใครได้แก่
ไม่มีใครได้แต้มบ่ โอเคครับผม โอ้ลูกคามืออยู่เนาะ คามือทั้งสองฝ่าย ลางที่แล้วนะครับไม่มีใครได้แต้มนะครับผม
เสื้อไฟนี่ นี่
น้องทีมได้แต้มนะครับผมก็จะส่งอาจารย์หอยขึ้นมาคุมโซน โอ้โห สวยงามครับลูกนี้ครับผม ต้องเชื่อมั่นในตัวเองเล่น อาจารย์อ้นนะครับจอมเวียง ทีมกันทะลักก็ขึ้นมาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนนะครับ น้องทีมก็ไม่รีโหล ตีเพื่อรับหนึ่งติดเพื่อรับสองติดนะครับผม รับไปสองแต้มในสนาม โอ้ ตีติดด้วยนะครับผม อาจารย์อ้นจอมเวียงก็ขึ้นมาสู้ ยังเสียอยู่สองแต้มนะครับผม อย่าพลาดนะครับผม ถ้าพลาดมีเกมนะครับรอบนี้ ปั๊มผิดไปหนึ่งลูกนะครับผม เล่นเป้าเลยถ้าไม่เล่นเป้าไม่รอด ถ้างั้นไม่รอดถ้าไม่เล่นเป้าเลย
ลูกบักง่ายเจ้าตี
เออ
ลูกหน่อยๆเจ้าตี
มันไม่เล่นเป้าเกมจบ
แมนครับแค่
จบ ลางที่แล้วครับ ไม่มีใครได้แต้มครับผม เริ่มใหม่ สกอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมเป็น8-4ฮะ ตัดบนรอบเข้า4
รอบสี่แล้วใช่ไหม
ครับผม ตัดเข้า4มั้ง
ถึงกี่ทุ่มนี้
ไม่ดึกหรอก เข้า4แล้วก็
ลอง
ครับ <laughs> ใส่กันคนละรอบก็
อ๋อนี่แบ่ง สี่เลยใช่ไหม
ครับผมถ้าใครชนะก็เข้า4ใครแพ้ก็ ตกมั้ง ทีมกันทะลักก็ขึ้นไปเปลี่ยนนะครับโดย ป๋าอ้นจอมเวียง น้องทีมก็ส่งอาจารย์หอยขึ้นไปสู้ โอ้โห เปลี่ยนตอนผ่านนะครับเปลี่ยนตอนผ่าน สู้หนึ่งลูก โอ้ อย่าทำเป็นเล่นนะเป็นไง
ครับพี่ตกแล้วครับ
ตกแล้วบ่
กลับแล้วครับ
ครับผม
เอาน้ำบ่ครับน้ำจะหมดแล้ว
ได้ก็ดีสักหนึ่งขวด <laughs>
เอานี่ครับ
ยังไงก็ได้ครับผมขอบคุณครับผม
บอล
ขวดกันนะรถไหลอะ
เสาร์หน้าเจอกันไหม
ครับผม
<laughs> ทีมกันทะลักผมก็จะส่งน้องก๊อฟขึ้นไปสู้ ผมไม่ตีแล้วครับอ้าวตี ผิดไปหนึ่งลูกนะครับ อ้าว งานนี้คงไม่รอดแล้วถ้าลักษณะแบบนี้ อ้าว แกะก็ไม่ได้ได้บาทนี้โอ้ วางก่อน ทีมกันทะลัก ส่งป๋าอ้นขึ้นไปสู้อ้นจอมเวียงเปลี่ยนนะครับผม น้องทีมก็จะทำการตี เพื่อรับหนึ่งตีเพื่อรับสองตั้งเอ้าหูติดนะครับผมเกมคานะครับผมลูกนี้ อ้าวเข้าอีกหนึ่งลูกเกมนะครับผม เอ้ยทำไม่ได้ ได้2แต้มนะครับผมสกอร์เลื่อนเป็น10-4โอ้ยเฮ็ดเล่นไป
มาเอากันมา ไอ้สองจิ้มแล้ว
น้องทีมได้แต้มนะครับผมก็จะส่งอาจารย์หอยขึ้นมาคุมโซน คุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆนะครับ กันทะลักก็ส่งอาจารย์อ้นขึ้นมาสู้ อ้นจอมเวียงเปลี่ยนนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม อาจารย์หอยก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก อาจารย์หอยก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับผม น้องก๊อฟก็จะตีแล้วครับผมตีเพื่อรับ1ตีเพื่อรับ2ตั้ม ผิดนะครับผม อ้าวจะไประเบิดหรือว่าอะไรเนี่ยอ้าวผิดไปแล้ว2ลูกแล้วครับผม แต้มเกมนะครับผม โดนลูกสุดท้ายนะครับผม อาจารย์หอยก็จะขึ้นมาสู้อีกหนึ่งลูก อาจารย์หอยก็ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผม โอ้โห ป๋าอ้นจอมเวียงป๋าอ้นจอมเวียง จะขึ้นหรือจะตี ลูกเกม ผิดไปแล้วครับผม จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ไม่ซ้ำนะครับผมอ้าวเกมนะครับผม น้องทีมเป็นฝ่ายชนะนะครับผมสกอร์11-4
แล้วเขาไปสวนมันตก